จินตนาการสำคัญกว่าความรู้จริงเหรอ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกไกรnaphong วิภพบวรวงศ์พบกับอาจารย์เอก อีกครั้งหนึ่งในหัวข้อจินตนาการสำคัญกว่าความรู้จริงหรือเปล่า หลายๆคนหลายๆท่านก็คงได้ยินคำว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ใช่ไหม ก่อนที่จะพูดจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ เราก็คงเคยได้ยินประโยคคำว่า ความรู้คืออำนาจเนาะ ความรู้คืออำนาจ แล้วก็จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ นี่คือ วลีเด็ดคำคมเด็ดของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกเลยทีเดียวที่ เราหลายคนก็นำประโยคนี้มาเป็น ประโยคประจำตัวนะครับ ความรู้คืออำนาจ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ อ่ะเรามาพูดถึงเรื่องไอ้ความรู้คืออำนาจก่อน แน่นอนมันง่ายมาก ใครที่มีความรู้เหมือนก็มีอาวุธแหละ ถ้าภาษาศัพท์ของคนปัจจุบัน ใครที่รู้เยอะก็เหมือนกับมีอาวุธเยอะในการ เข้าไปทำธุรกิจหรือการอะไรแล้วแต่ในการดำเนินชีวิตของคุณ แต่อาจารย์ก็ไม่ใช่ว่าใช้คำว่าอาวุธ อาจารย์ใช้คำว่าเวลาคุณเรามีความรู้เรามีอำนาจยังไง เพราะว่าเวลาคุณมีความรู้เนี่ยมันก็จะ สมองคุณ ตัวตนของคุณเนี่ยและความรู้คุณเนี่ยมันจะทำให้คุณรอบรู้ทำให้คุณพัฒนาตัวเอง เยอะมากขึ้นและมีช่องทางในการดำเนินชีวิตช่องทางในการพัฒนาตัวเองสานต่อสิ่งต่างๆที่คุณต้องการออกแบบชีวิตของคุณต้องการได้ดี เพราะว่าเวลาเรามีความรู้มี know how knowledge เนี่ยมันจึงทำให้เราเนี่ย สามารถพัฒนาทัน โลกใบนี้ สามารถ ไปตาม วิถีของกระแสโลกให้ทันตามยุคตามสมัย เพราะว่าความรู้เนี่ยมันต้องพัฒนามันต้องต่อยอดเนาะเพราะโลกมันเติบโตเร็วมาก เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถบางทีเราไม่สามารถใช้ความรู้ 10-20 ปีที่แล้วมาใช้ชีวิตตอนนี้ได้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีความรู้ ดั้งเดิมอยู่แล้วไม่ใช่ไม่ดีดี และต้องมีความรู้ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เรียนรู้เรื่อยๆ เพื่อให้คุณมีความรู้เยอะๆ ครอบคลุมได้มาก และก็อัปเดตให้ทัน คุณจะมีอำนาจในการทำสิ่งต่างๆได้ดี และประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วตามที่คุณต้องการ อันนี้แหละครับคือความรู้คืออำนาจ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่าใครก็ตามที่ไม่มีความรู้ มักจะไม่มีผลงาน จะไม่มีผลลัพธ์ ไม่มีอะไรที่มันจะโดดเด่น ความรู้ไม่จำเป็นต้องท่องเป็นวิชาการเสมอไปว่ามันรู้อาจจะเกิดจากการลงมือทำทักษะชีวิตต่างๆ soft skill ต่างๆ มันไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งท่องอะไรเยอะแยะมากมายหรอกครับ ความรู้มีหลากหลาย ทุกอย่างที่เป็นความรู้ทั้งหมดเนี่ยมันคืออำนาจหมดเลย เพียงแต่ว่าคุณรู้ในเรื่องสิ่งที่คุณต้องเอาไปทำหรือเปล่านั่นแหละครับ ถ้าคุณรู้ในสิ่งที่คุณเอาไปทำมันก็คืออำนาจของคุณเนาะแต่ทีนี้ไอ้จินตนาการสำคัญกับความรู้ที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์พูดเนี่ย มันมีความเขาเรียกว่าละเมียด <laughs> อาจจะใช้คำว่าละเมียดละเอียดอ่อนอยู่ในคำพูดเนาะ เพราะว่าไอ้คำว่าความรู้คืออำนาจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของถ้าเป็นในศัพท์ของนักสั่งจิตความรู้คืออำนาจมันเป็นเรื่องของจิตใต้จิตสำนึกสมองซีกซ้ายเป็นเรื่องของวิชาการตรรกะองค์ความรู้ต่างๆที่มันต้อง ไปพัฒนาด้วยจิตสำนึกนั่นแหละครับเป็น IQ ความฉลาดทางด้านปัญญานั่นเอง ซึ่งอันนี้สำคัญแหละไม่ใช่ไม่สำคัญสำคัญเนาะแล้วไอ้จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ที่มันมากกว่าความรู้คือเรื่องของจินตนาการซึ่งอันนี้แหละครับที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์พูดไว้ว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้มันหมายถึงสมองซีกขวามันหมายถึงเรื่องสภาวะอารมณ์สภาวะจิตสภาวะความรู้สึกต่างๆและการสร้างภาพในจิตการสร้างภาพจินตนาการต่างๆที่เกิดจากจิตข้างในความรู้สึกอารมณ์ของเรา เนาะอันนี้แหละครับเขาบอกว่าไอ้ตัวจินตนาการตัวนี้มันสำคัญกว่าความรู้อีกแน่นอนความรู้สำคัญสำคัญมากทำทุกอย่างต้องมีความรู้ต้องมีทักษะต้องมีวิชาการรองรับอยู่แล้วพื้นฐานแต่สุดท้ายท้ายสุดทุกอย่างนะครับเมื่อคุณมีวิชาการเมื่อมีคุณจินตนาการแล้วเนี่ยไอ้จินตนาการเนี่ยมันจะเป็นตัวนำพา ให้คุณไปสู่สิ่งที่คุณต้องการโดยใช้ความรู้ที่คุณมีอยู่เนี่ยเป็นตัว ขับเคลื่อนเห็นนะ ความรู้ที่คุณมีมันจะเป็นตัวขับเคลื่อนแต่ไม่ใช่ตัวนำนะจริงๆตามหลักจริงๆเลยถ้าเราพูดกันตามทฤษฎีของไอน์สไตน์เนาะในความเห็นส่วนตัวของอาจารย์นะครับไม่เกี่ยวกับใครเนาะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า อาจารย์ก็มานั่งคิด ทุกสิ่งบนโลกใบนี้นวัตกรรมต่างๆองค์ความรู้อะไรใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้ไม่ว่าจะแต่อดีตเลยนะจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันเกิดมาจากจินตนาการก่อนเสมอเลย มันเกิดจากจินตนาการก่อนแล้วหลังจากปีจินตนาการแล้วเนี่ยเขาก็ไปเอาความรู้ที่เขามีอยู่เนี่ยที่สะสมมาไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยเอามาเสริมจินตนาการเพื่อให้ไปทิศทางสู่เป้าหมาย เขาจะบอกว่าจริงว่ะอาจารย์ก็คิดหลายๆอย่างว่ามันจริงเว้ยเพราะว่ากรณีอย่างเช่น สมัยก่อน คนเห็นนกนกมันบินได้ คนอยากบินได้บ้างก็จินตนาการว่าคนจะต้องบินได้คนมีปีกได้ไหมคนมีอะไรได้ไหมที่มันจะบินได้เห็นไหมมันไม่มีวิชาการมารองรับก่อนนะมันไม่มีวิธีมันไม่ใช่แบบว่าสร้างเครื่องบินมาก่อนแล้วก็คนบินเนาะมันก็จะเป็นการว่า ทำยังไงให้คนบินได้เห็นภาพคนบินได้เห็นภาพคนอยู่บนอากาศได้หลังจากนั้นมันถึงไปหาความรู้ ว่าความรู้อะไรล่ะ ที่จะทำให้คนบินได้มันก็มีหลายรูปแบบที่เราเห็นตอนนี้เห็นนะเป็นต้นนี่ก็คือจินตนาการอันนี้ก็จริงเรื่องนี้ก็จริงอ่ะ จินตนาการว่าเฮ้ย คนต้องเห็นกันเห็นหน้าเห็นตาก็ได้ในโทรศัพท์สิมันต้องมีนอกจากเสียงแล้วมันต้องมีภาพได้อะไรได้สิมันยังไม่มีความรู้เรื่องว่าจะทำภาพยังไงให้มันอยู่ในโทรศัพท์จริงไหมเพียงแต่จินตนาการว่า มันจะต้อง ทำให้โทรศัพท์เห็นภาพได้สิ หลังจากนั้นก็เอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโทรศัพท์เทคโนโลยีนะครับมาผนวกกับ ทำยังไงให้ภาพคนมาอยู่บนโทรศัพท์ นี่แหละครับนี่คือมันจินตนาการมันมาก่อนเสมอ ทุกอย่างมันนำพาด้วยจินตนาการจินตนาการนำความรู้ตาม support กัน มันถึงจะประสบความสำเร็จและนั่นมันก็มาถึงเรื่องของอะไรครับ เมื่อคุณจินตนาการเป็นจินตนาการมันสำคัญตรงนี้ด้วยว่าความชัดเจนเนาะถ้าเราเรียนศาสตร์แห่งการสั่งจิตใต้สำนึกเราจะพูดถึงความชัดเจน เวลาคุณจินตนาการมันจะมีจินตนาการหลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามความชัดเจนต้องมีรายละเอียดต้องชัด รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสใส่ได้ใส่ ไม่ต้องสนใจเลยนะครับว่าจินตนาการคุณเนี่ย มันจะเป็นไปได้หรือ ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดเมื่อมันถึงเวลาที่เหมาะสม <laughs> อาจารย์บอกเลยจินตนาการไปเถอะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมมันเป็นไปได้หมดแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการสร้างจินตนาการเนี่ยเพื่อให้มันสำคัญกับความรู้เนี่ยคุณก็ต้องสร้างจินตนาการแบบบรรเจิดจริงๆใส่รายละเอียดให้ครบรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสจัดเต็มครับเพราะว่า จิตเราเนี่ย ยอมรับทุกอย่างเขาไม่รู้หรอกว่า มีไม่มีจริงไม่จริงเขายอมรับอย่างนี้ว่าใช่เพราะฉะนั้นคุณสร้างจินตนาการได้คุณสร้างจินตนาการของออกแบบชีวิตได้หมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยๆตามมา ยกตัวอย่างเช่นอะไรมากสมมติคุณอยากจะมีความรัก คุณก็ต้องจินตนาการว่า คนรักของคุณเป็นแบบไหนลักษณะอย่างไงนิสัยอย่างไง มีความ รู้ความสามารถพื้นฐานประกอบอาชีพธุรกิจอะไร อะไรเงี้ยครับคุณก็ต้องจินตนาการเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นให้ชัดนะให้ชัดนะให้ชัดมากที่สุดนะครับหลังจากนั้นนะไอ้ความรู้มันคืออะไร เอาล่ะครับ คนคนนี้เขามีความรู้นี้เราก็ต้องพัฒนาให้ใกล้เคียงกับเขาเรื่องความรู้ที่เขามีด้วยเราก็ต้องรู้วิธีการเข้าสังคมติดต่อพูดคุยกับเขา บุคลิกภาพยังไงให้เหมาะสมก็จะมีคนรักแบบนี้เห็นไหมมันจะต้องสอดคล้องกับจินตนาการเนาะไม่ใช่จินตนาการซะโอ้โหแบบ มีแฟนเป็นมหาเศรษฐีเป็นนักธุรกิจ ที่ประสบความสำเร็จแต่ตัวคุณ ไม่มีความรู้ไม่มีการเรียนรู้พัฒนาว่ามหาเศรษฐีหรือนักธุรกิจเหล่านั้นเนี่ยเขามีอะไรยังไงบ้างเนี่ยเห็นไหมครับมันต้องมีทำการบ้านไงไอ้การบ้านก็คือความรู้ที่คุณต้องเตรียมทำไว้เพื่อให้จินตนาการไปเจอคนเหล่านั้นเพื่อให้กฎแรงดึงดูดมันทำงานด้วยเห็นไหมภาพของเราจิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะส่งผลกับกฎแรงดึงดูดด้วยและนั่นแหละครับมันถึงจะประสบความสำเร็จได้ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะเพราะฉะนั้นไอ้จินตนาการสำคัญความรู้เนี่ยอันนี้จริงอาจารย์เชื่อคำพูดของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อันนี้และอาจารย์ก็ใช้อยู่ นะครับพอเวลาคุณสื่อสารเป็นเวลาคุณใช้จินตนาการเป็นชัดเจนเข้ารู้กระบวนการเป็นและส่งข้อมูลเข้าไปในจิตใต้สำนึกเป็น หลังจากนั้นนะชิลมากเลยคุณก็ จะให้เป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกเขาจัดการไปซะหลังจากนั้นคุณก็ไปพัฒนาความรู้ให้มันเอื้อกับสิ่งที่คุณจินตนาการนั้น อาจารย์10 กว่าปีก่อน อาจารย์จินตนาการว่าอาจารย์ต้องการเป็นนักพลังจิต <laughs> อาจารย์ต้องการเป็นนักจิตใต้สำนึกซึ่งสามารถแบบใช้พลังจิตใช้พลังงานมาช่วยเหลือผู้คนเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนโดยใช้พลังจิตใต้สำนึกเนี่ย ยังไม่มีความรู้นะ เห็นภาพอย่างเดียวเพราะเห็นครูบาอาจารย์ท่านสอนท่านโชว์บนเวทีว่าว้าวทำให้คนหลับได้ภายใน1 นาทีเหรออู้ทำให้คนเป็นตุ๊กตาได้ไปอะไรได้อย่างเงี้ยมัน Amazing แล้วก็เฮ้ยฉันก็เป็นได้แล้วก็จินตนาการตัวเองว่าฉันก็เป็นนักสั่งจิตอย่างเงี้ยได้โดยไม่มีความรู้นะ หลังจากนั้นก็วิ่งหาความรู้ครับ วิ่งหาความรู้คนที่จะเป็นนักสั่งจิตนักบำบัดจิตใต้สำนึกต้องอะไรบ้างไปเก็บมาหมดเลยแล้ว 100% เก็บทุกอย่างทุกเม็ดทุกจุดที่เกี่ยวกับนักสั่งจิตนักบำบัดเนี่ยครับ เห็นไหมเสร็จแล้วสุดท้ายท้ายสุดไอความรู้ตรงนั้นน่ะมันจะมาเอื้อเรา ให้จินตนาการเราเกิดผลจริงๆแล้วมันส่งผลกับกฎแรงดึงดูดด้วยก็คือมันก็คือการลงมือทำให้มากพอจนแรงดึงดูดมันทำงานจนจิตใต้สำนึกเราเป็นอย่างสิ่งที่เราต้องการจินตนาการมันก็เลยเป็นของจริงขึ้นมาเนาะฝากไว้สำหรับทุกคนนะครับวันนี้ฝึกจินตนาการความรู้ต้องพัฒนาแน่นอนเราต้องเรียนรู้จนถึงวันสุดท้ายที่เราอยู่บนโลกใบนี้แหละแต่จินตนาการก็สำคัญเหมือนกันพัฒนาจินตนาการให้ เยอะๆตลอดเวลาเลยแล้วก็ เอาความรู้ เป็นตัวขับเคลื่อนเป็นเครื่องมือในการนำพาจินตนาการของคุณให้เกิด ผลตามที่คุณต้องการนะครับก็เป็นองค์ความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของจิตใต้สำนึกแหละเป็นเรื่องของหลงจินตนาการเป็นเรื่องของ การสื่อสารกับจิตใต้สำนึกเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าวันนี้เราก็มาแตะเรื่องของความรู้ด้วยนะครับฝากไว้เป็น ไอเดียดีๆเพื่อหลายๆท่านตอนนี้อาจจะอยู่แค่ช่วงของการพัฒนาเรื่องจินตนาการอย่างเดียวแต่ไม่เอาความรู้ก็ไม่ได้นะหรือบางท่านอาจจะเป็นความรู้เยอะแต่ไม่เคยฝึกจินตนาการเลยมันก็ไม่ได้เนาะขอให้เราพัฒนาจินตนาการเยอะๆแล้วก็เอาความรู้เสริมเข้าไปตลอดเวลานะครับเพื่อออกแบบชีวิตของคุณได้ในระดับจิตใต้สำนึกเลยทีเดียวแล้วเราพบกันกับคลิปดีๆความรู้ดีๆของอาจารย์ในช่อง YouTube และ Facebook แล้วเราพบกันคราวหน้าวันนี้ สวัสดีครับ